เสให้ค่ะ ดึกๆนะอีดอกร้อนแรงนิดนึงอีเหี้ยเมื่อกี้นะคะมีกระทู้ทูนอีดอกทองเข้ามาพิมพ์ด่าพ่อแม่อีดอกโอ้ยสัตว์กูเซดมากอีดอกทองน้ำตาจะไหลอีชาติหมานี่อ่ะจริงๆอีดอกกูจะบอกมึงนะไอ้หนูน้อยไอ้เหี้ยการที่มึงมาเที่ยวนั่งพิมพ์เป็นดอกนักเลงคีย์บอร์ดด่าพ่อแม่คนอื่นเขาในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่เก๋หรอกไอ้สัตว์กูทำเพจทำเฟซมาเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อให้คนที่แบบว่าเขาเหน็ดเหนื่อยมาจากที่ทำงานเนี่ยไอ้เหี้ยเขาทำงานทำการเนี่ยไอ้สัตว์เขาใส่หน้ากากกันมาทั้งวันแล้วไอ้ควย ไอ้เหี้ยเข้ามาถึงเนี่ยได้มาปลดปล่อยได้เข้ามาเลื้อนได้เข้ามาเกื้อนในเฟซกูเนี่ยเป็นอะไรที่โอเคนะไอ้สัตว์เป็นอะไรที่แบบว่าเขาได้มาเลื้อนกูอีดอกเขาก็ happy ได้ปลดปล่อยกูก็โอเคนั่งอ่ะไอ้สัตว์ด่าฟังพวกมึงเลื้อนกูไปไอ้ดอกก็โอเคอ่ะมันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ไงแต่อย่างมึงเนี่ยกรณีมานั่งด่าพ่อแม่คนอื่นเนี่ยมันเกินไปกูด่าคนอื่นเนี่ยไอ้เหี้ยกูด่าอีดอกทองชั่วราชอาณาจักรจ้ะแต่สิ่งหนึ่งที่กูไม่ด่าเลยคือกูไม่เคยด่าพ่อแม่ใคร เพราะว่ากูไม่คิดว่าไอ้เหี้ยการที่เอาพ่อแม่คนอื่นเขาเนี่ยมาเล่นกับความรู้สึกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการเอาพ่อแม่ตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่นเขาด่ากลับ ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หน้าหีมึงมาคิดอย่างเงี้ยมึงมาเที่ยวด่าพ่อแม่กูเนี่ยจะบอกไว้อย่างนะอยากจะให้กูอารมณ์ขึ้นน่ะคิดผิด เพราะกูคิดมาตลอดเลยว่าการที่หมากัดกูกูไม่จำเป็นจะต้องก้มลงไปกัดกับหมาเข้าใจป่ะไอเด็กเปรตไอ้เหี้ยโตแล้วหัดมีความคิดนะจ๊ะไอสัตว์มึงน่ะโตขึ้นไปทุกวันเข้าใจป่ะไอ้พวกไม่ใช่แค่มึงหรอกไอ้ทุกคนแหละที่ชอบมาพิมพ์แบบ ด่าพ่อแม่คนอื่นเขาน่ะมันเป็นอะไรที่ไม่เก๋ไง โอเคนะคะไอสัตว์ส่วนเนี่ยมึงก็คงจะอยากให้กูจัดเต็มใช่ไหมโอเคหลายคนอยากฟังกูด่าพ่อแม่มันนะ โอเคนะงั้นกูจัดให้ ครั้งหนึ่งนะ ดูปากกู ไอ้บ้า เสบายค่ะแยกแยกแยก